สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรปริฉัตร เต็งสุวรรณนะคะ หรือที่คณะหลายๆคนเรียกกันว่าอาจารย์แยมนะคะ อาจารย์ก็วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำตัวหลักสูตรนะคะ แล้วก็คณะของเศรษฐศาสตร์ศรีราชา หลายๆคนเนี่ยอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องมาเรียนเศรษฐศาสตร์ไกลถึงคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชานะคะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องอธิบายก่อนค่ะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นหลักหรือว่าเป็นศาสตร์นะคะในการคิดเนาะที่ มีวิวัฒนาการเนี่ยมายาวนานมากๆ พร้อมกับวิวัฒนาการทางเศรษฐกิจเนาะหรือว่าวิวัฒนาการในด้านของพฤติกรรมการตัดสินใจของมนุษย์ ซึ่ง วิวัฒนาการของเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับวิวัฒนาการของมนุษย์ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตัวเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยมันเป็นหลักการหรือว่าเป็นวิชาการค่ะที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายสาขาหรือว่าหลากหลายศาสตร์นะคะที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเปรียบเสมือนการสอนให้เรารู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้หลักการที่มันเป็นเชิงทฤษฎีที่มีวิวัฒนาการมายาวนานเนี่ยค่ะกับการ ตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในชีวิต เราจะเห็นได้ว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่ามีเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ เศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรม เศรษฐศาสตร์การพัฒนาและวางแผน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการวางแผนประเทศ เศรษฐศาสตร์การเงินการคลัง เศรษฐศาสตร์การศึกษา หรือแม้กระทั่งเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้า จะถามว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ย เรียนไปทำอะไรก็ต้องตอบว่าเรียนไปทำงานได้หลากหลายมากมายนะคะ คนที่จบเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีทั้งคนที่ทำงานในภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ในภาครัฐเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งในด้านของการวิเคราะห์นโยบายและแผน การวางแผน การวางกลยุทธ์ หรือทำได้ดีมากๆในเรื่องของการวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจการเงินหรือว่าการลงทุนนะคะ เพราะเราจะเข้าใจภาพรวม นะคะของเศรษฐกิจเนี่ยทั้งระดับมหภาคที่เป็นภาพใหญ่ แล้วก็ระดับจุลภาคที่เป็นภาพย่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยู่ในหน่วยงานภาคเอกชนยิ่งง่ายเลย เพราะว่าตำแหน่งงานที่หลากหลายเนี่ยค่ะสามารถทำได้หมดเลยในในลักษณะของคนที่จบเศรษฐศาสตร์นะคะ ที่เป็นลักษณะของงานทั่วไปนะคะ รวมถึงเรื่องของการ การตัดสินใจต่างๆเนี่ยคนที่เรียนจบเศรษฐศาสตร์มาก็จะสามารถทำได้ดีหรือแม้กระทั่งการประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ จบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยสามารถเอาหลักหรือแนวคิดนะคะทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยไปวางแผนได้อย่างรอบคอบ รวมถึงทำให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นระบบแล้วก็มีการตัดสินใจที่มีการคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็น ความน่าเรียนของเศรษฐศาสตร์ อีกคำถามหนึ่งคือแล้วทำไมต้องมาเรียนที่ศรีราชานะคะ คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมานะคะ ถ้าย้อนกลับไปก็มากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ เรามี การวางนโยบายที่สอดคล้องกับการพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึง อี อี ซี ดังนั้นหลักสูตรที่เปิดสอนในคณะค่ะถ้าพูดถึงเรื่องหลักสูตรก็คือมีทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะคะปริญญาตรีเราจะเป็นเศรษฐศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ ส่วนปริญญาโทก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะคะหรือว่าเป็นปริญญาโทเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนั่นเองนะคะซึ่ง ในทั้งสองหลักสูตรเนี่ยค่ะก็คือจะตอบสนองความต้องการเรียนเศรษฐศาสตร์ของนิสิตในระดับปริญญาตรีก็คือเป็นคนที่จบจบมัธยมหกนะคะจบมหกมาแล้วก็จะมาเรียนต่อนะคะเพื่อที่จะ ได้ปริญญาตรีไปทำงานส่วนปริญญาโทเนี่ยก็จะรองรับคนที่ทำงานในพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่าปริญญาโทของเราจะเป็นภาคพิเศษก็คือจะเรียนแบบ block course นะคะในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาในการเรียนเนี่ยค่ะก็จะตอบโจทย์ของคนที่ทำงานอาจจะทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถใช้เวลาค่ะมาเติมความรู้แล้วก็มา สร้างคุณวุฒิที่สูงขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้นะคะรวมถึงแนวคิดนะคะในการจัดการศึกษาปริญญาโทของเราเนี่ยก็จะมีการ วางแผนให้ แต่ละคนค่ะ customize ไปเลยรายบุคคลว่าแต่ละคนเนี่ยทำงานอะไรอยู่แล้วก็สามารถที่จะเลือกเอาทฤษฎีที่เรียนมาค่ะไปประยุกต์กับงานวิจัยตอนที่เราจะเรียนจบปริญญาโทให้มันสอดคล้องกับงานที่ทำหรือแม้กระทั่งความสนใจของคนที่เรียนก็จะทำให้พอเรียนจบแล้วค่ะสามารถเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในการทำงานนะคะได้โดยตรงเลยแล้วก็มีการทำวิจัยที่ตอบโจทย์ปัญหาในที่ทำงานได้นะคะส่วนความพร้อมด้านอื่นๆนะคะของคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาเนี่ยเราก็จะพบว่า ในคณะเราเนี่ยค่ะมีการพัฒนาบุคลากรก็คือ อาจารย์หรือว่าคณาจารย์ในคณะเองณวันนี้เนี่ยค่ะ คณาจารย์ในคณะเนี่ยมีความพร้อมทั้งในแง่ของคุณวุฒินะคะแล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการอาจารย์ของเราส่วนใหญ่นะคะจะจบการศึกษาระดับปริญญาเอกแล้วก็มีตำแหน่งวิชาการตั้งแต่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขึ้นไปนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการพัฒนานะคะตัวบุคลากรเนี่ยให้มีความรู้อย่างต่อเนื่องนอกจากคุณวุฒิที่อาจารย์มีแล้วค่ะก็จะมีเรื่องของงานวิจัยนะคะที่สามารถเอามาพัฒนานิสิตรวมถึงพัฒนาหลักสูตร ถัดมานะคะในแง่ของเอ่อความพร้อมในตัวองค์กรหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในคณะเราก็มี ตึกนะคะหรือว่าอาคารเรียนนะคะของคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาเองนะคะก็คือเป็นอาคาร สิบแปด คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาแล้วก็อาคารห้านะคะที่ คณะดูแลแล้วก็จัดเป็นพื้นที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนของนิสิตในคณะซึ่งก็สามารถรองรับนิสิตนะคะได้ทุกๆชั้นปีที่มีการเรียนการสอนอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงในพื้นที่ของคณะเนี่ยค่ะเราก็มีเราก็มีการจัดสรรพื้นที่สำหรับการ ทำงานนะคะ รวมถึงการทำงานกลุ่มต่างๆ เป็น co-working space นะคะ ที่เปิดให้นิสิตเนี่ยเข้ามาทำรายงานหรือมาทำงานกลุ่มได้นะคะ ในหลากหลายพื้นที่ ในช่วงสอบเนี่ยค่ะ ก็จะมีเปิดให้นิสิตเนี่ยเข้ามาอ่านหนังสือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงเรื่องของ เอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการครัวเศรษฐศาสตร์พอเพียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่สนับสนุนในเรื่องของเอ่อการรับประทานอาหาร การใช้ เงินนะคะของนิสิตนะอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็มีเป็นโครงการที่เปิดให้นิสิตเนี่ยเข้ามารับประทานอาหารได้จะมีสัปดาห์ละหนึ่งวันนะคะ เป็น มื้ออิ่มละ สามสิบ บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่านะคะคณะเศรษฐศาสตร์ ศรีราชานะคะ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต จะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือก แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ ก็ในโอกาสต่อไปก็หวังว่าจะได้พบเจอกันนะคะ